สวัสดีค่ะทุกคน Story of Love สายฝอสายเลาะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้ก็ยังอยู่ที่อ่าวคลองพร้าวนะคะ ก็พรุ่งนี้เราจะย้ายรีสอร์ทนะคะ ไปอยู่อีกที่หนึ่ง ก็คือเราจะมาที่นี่ประมาณหกคืนเจ็ดวัน ก็จะอยู่ที่นี่ สามคืน แล้วก็จะย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งก็คือสามคืนนะคะ ก็ ย้ายไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> ก็คือเหมือนเอาจะได้เก็บบรรยากาศไม่ไม่จำเจนะคะ ก็คือเหมือน เอ่อเหมือนย้ายไปเรื่อยๆเมื่อวานอ่ะ เราก็เข้าไปใน เอ่อตรงที่เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยวที่แบบเหมือนคนต่างชาติหรือว่าเวลาใครมาเขาก็จะพักอยู่ที่นั่นก็คือ เอ่อ หาดทรายขาวนะคะ ก็ตรงนั้นก็จะคึกคักหน่อยนะคะ ก็จะมีเหมือนร้านเปิดเยอะเลย ร้านแถวๆเราก็คือเหมือนเขาจะเปิดตอนกลางคืนมากกว่านะคะ เมื่อคืนว่าจะเดินออกไปดู ก็ไม่ได้เดินไปนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะทุกคน แล้วก็ ลมแรงมาก ฝนตกแล้วก็เหมือนแบบโอ้โหแล้วแบบ คลื่นนะคะโอ้โหมาแบบว่าสุดยอดมาก เราก็เลยเหมือน เมื่อคืนก็คืออยู่ในในห้อง
Okay.
ในห้องทั้งคืนเลยนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ ก็ เอ่อออกไปดูเขาโชว์ไฟแป๊บหนึ่งอะค่ะ ที่ส่งให้ทุกคนดูนั่นแหละค่ะ ก็ เอ่อก่อนฝนตกเนาะเขาก็มีการโชว์ไฟค่ะ ก็ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปเดิน ไปเดินที่ชายหาดนะคะ เมื่อวานเราไปฝั่งนี้เนาะวันนี้เราก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปเดินจนสุดฝั่งนี้ก็คือเหมือนจะหาดจะยาวหน่อยนึงเราก็เลยเหมือนจะไปเดินฝั่งนี้ ก็ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ทุกคนว่ามันเป็นยังไง ก็เราเห็นคอมเมนต์ว่าจะพูดว่าจะพูดเรื่องคอมเมนต์นะคะ เอ่อที่คอมเมนต์ที่คลิปที่เราแต่งงานเนาะ ก็จะมีคนมาอวยพรว่าขอให้แบบว่า อ่ามีลูกมีหลานมีบ้านเต็มเมืองนะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็อวยพรในสิ่งดีๆให้เรา แต่ว่าจะมีคอมเมนต์หนึ่งค่ะที่บอกว่า เขาจะมีลูกได้ไงก็ผัวเขาแก่ซะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือผัวผัวเรานะคะไม่ได้แก่อย่างเดียวค่ะ เป็นหมันด้วยนะคะทำหมันแล้วค่ะทำหมันแล้วค่ะแล้วก็ไม่ใช่ผัวแก่นะคะเมียค่ะตัวดิฉันเองนะคะวิไลวันค่ะ แก่แล้วเหมือนกันค่ะมดลูกฟอแล้วค่ะไม่สามารถที่จะแบบมี มีลูกได้แล้วค่ะ ก็คือต่างฝ่ายต่างแก่แล้วก็มาอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะดูแลกันค่ะ เราก็สี่สิบ จะสี่สิบหกวันเดือนหน้าแล้วนะคะ สี่สิบหกย่างสี่สิบเจ็ดก็คือเดือนหน้าแล้วค่ะ ก็คือไม่คิดที่จะมีลูก เอ่อด้วยกันแล้วค่ะ ก็คือเหมือนอยู่สองตายายไปนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะคุยกับรอนนะคะ ในเว็บไซต์หาคู่เนาะ เราก็หาคนที่ไม่ต้องการมีลูกค่ะ แล้วรอนเขาก็หาคนที่ไม่ต้องการมีลูก แล้วก็คนที่ไม่มีลูกติด เพราะว่า ตลอดชีวิตของรอนคือเขามีเมียมาเขาเลี้ยงลูกของเมียมาตลอดนะคะ แล้วเขาก็เลย แบบเหมือนแบบว่าพอแล้วกับการเลี้ยงลูกของคนอื่น แล้วก็ไม่อยากเลี้ยงลูกของตัวเองด้วย เราก็เลยเหมือน แพลนกัน ที่จะไม่มีลูกค่ะ อย่างผู้ชายที่อายุน้อยที่มาคุยเราอ่ะกับเราเขาต้องการมีลูกเราก็ปล่อยเขาไป เพราะว่าเขาไม่ตรงสเปคเราไม่ตรงจริตเราก็อยู่อยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่กับรอนก็คือรอนไม่ได้ต้องการมีลูก เราไม่ได้ต้องการมีลูก แล้วเราก็อยู่แบบสบายๆไม่มีลูกนะคะ เวลาจะไปเที่ยวไหนก็ไม่ต้องห่วงอะไร ก็เอ่อไม่ต้องมีแมวไม่ต้องมีหมาที่จะเลี้ยงนั่นคือเหตุผลของเรากับรอนที่ไม่เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาแล้วก็ไม่มีลูกนะคะ เพราะว่าเราต้องการ จะเที่ยวอยู่ค่ะ ก็คือเหมือน กลับไปอยู่บ้านแล้วก็เที่ยวเริ่มเที่ยวนะคะ เพราะว่าอย่างปีที่แล้วอ่ะเราไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าเราสร้างบ้านก็ทำให้เราเหมือนไม่ได้ไปเที่ยวไปที่ไหนเลย ก็คือเที่ยว รอบๆรอบๆบ้านนะคะ รอบๆจังหวัดที่เราอยู่แค่นั้น แต่พอปีนี้คือทุกอย่างมันลงตัว บ้านเราเสร็จแล้ว แล้วก็ พ่อกับแม่ก็สบายดี แล้วก็ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล เราก็จะมาในช่วงที่พ่อกับแม่เขา ไม่มีแพลนไปหาหมอ นั่นแหละค่ะ เราก็ มาเริ่มมาเที่ยวค่ะ แล้วก็ครั้งนี้ก็คือเรามาฮันนีมูนหลังจากที่เราแต่งงานเนาะ ก็คือเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันนะคะ แต่ว่าทะเลาะกันทุกวันค่ะ <laughs> ก็เหมือนต้องเรียนรู้ต้องปรับกันอยู่นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็จะมาแจ้งเหตุผลว่า เราสองคนไม่มีลูกนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ผัวแก่อย่างเดียวค่ะ เมียก็แก่แล้วค่ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ เราก็ไม่ต้องการที่จะมีลูกนะคะ ทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้ก็บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยค่ะ ดูคนบางคนอยู่ข้างๆค่ะ bye bye หน่อยเบบ bye bye เขา
Bye bye.
เขาได้เสื้อช้างมาใหม่สามตัวนะคะทุกคน นี่ เขาชอบมาก เป็นเสื้อตัวโปรดเขา ก็ bye bye ค่ะสวัสดีค่ะ โอเค จบ